สำหรับวันหยุดยาวนี้ก็เอาคลิปพิเศษนี้ไปเลยนะคะสำหรับเกมมือถือออฟไลน์ที่น่าเล่นประจำสัปดาห์ เกมมือถือออกใหม่มาเพียบเลยนะคะ ในเดือนนี้ทุกคนห้ามพลาดนะ มีทั้งแนวโจรแนวปล้นนะคะ แนวจำลองสถานการณ์หรือว่าเล่นแบบชิวๆคลายเครียดก็ได้นะ ถ้าใครที่ชอบเกมแนวออฟไลน์ก็จะไปรับชมคลิปกันนั้น ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม เป็นกำลังใจกับช่องของเรากันด้วยนะคะ คิดว่าทุกคนน่าจะพร้อมกันแล้ว เดี๋ยวไปดูที่ตัวเกมแรกกันเลยค่ะ ก็เอาตัวเกมนี้กันไปเลยนะคะกับ Grand Drug Dealer Simulator นะ ตัวเกมนี้จะเป็นเกมจำลองที่ออกแบบมาเพื่อทดสอบทักษะการจัดการ แล้วก็ให้เรานะคะได้ทำธุรกิจสิ่งผิดกฎหมายนะ เริ่มแรกๆอาจจะมีทรัพยากรที่จำกัดนิดหน่อยนะ แต่ก็สามารถค่อยๆพัฒนาเมื่อค่อยเป็นค่อยไปกันได้ เมื่อธุรกิจเริ่มเติบโตก็จะได้ก้าวหน้าปลดล็อกพื้นที่ใหม่ๆรับสมัครสมาชิกที่มีทักษะสูง อัปเกรดสิ่งอำนวยความสะดวกเพื่อเพิ่มประสิทธิภาพและผลกำไร ก็กราฟิกมาในสไตล์สามมิตินะคะ ที่ก็น่าสนใจนะ ทุกคนถ้าใครชอบเกมแนว simulator จำลองแบบนี้ ต้องมีติดถือกันไว้เลยนะคะ Prison Escape ในตัวเกมนี้เราจะได้จำลองเป็นนักโทษนะคะ ที่จะต้องคอยหาวิธีในการออกจากคุกหรือว่าแหกคุกออกไปให้ได้ ก็มีวิธีหลากหลายรูปแบบเลยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นการคลี่ผมออก ทุบกระเบื้องบนพื้น แล้วก็เริ่มขุดด้วยช้อนเล็กๆ เพื่อสามารถหลบหนีจากคุกนี้ได้ แต่ก็ต้องทำด้วยความระมัดระวังนะคะ เพื่อไม่ให้ผู้คุมจับได้นั่นเอง แล้วเพื่อนร่วมคุกของเรานะคะ จะสามารถเป็นได้ทั้งพันธมิตร แล้วก็คู่แข่งของเราได้นะ แต่ละครั้งที่เราขุดนะคะ ก็อาจจะได้เจอของสิ่งมีค่าหรือว่าอะไรก็ได้ที่สามารถนำไปขายเป็นเงินทุนได้ ก็เอาเป็นว่าใครที่อยากจะจำลองการเป็นนักโทษนะคะ สามารถที่จะดาวน์โหลดเกมนี้ไปลองเล่นกันดูได้เลยค่ะ
アッソーに着いた野原家の面々。
ต่อมากับเกมที่แฟนๆชินจังไม่ควรพลาดนะคะ กับเกมที่มีชื่อว่าชินจัง Summer Vacation เป็นเกมผจญภัยสมบทบาทนะคะ ที่ผู้เล่นจะได้ควบคุมตัวละครชินจังจอมแกนออกท่องเที่ยวในฤดูร้อน ซึ่งทุกอย่างดูเหมือนจะเป็นไปได้อย่างราบรื่นจนกระทั่งชินจังและครอบครัวได้พบกับดอกเตอร์สติเฟื่อง ที่ได้ใช้ time machine พาพวกไดโนเสาร์เข้ามาในเมืองที่พวกเขาพักผ่อนอยู่ แถมชินจังยังโดนสาปให้อยู่ในลูปเจ็ดวันอะไรที่สิ้นสุดอีกต่างหากเรื่องราวจะเป็นอย่างไรต่อนะคะ ชินจังและครอบครัวจะได้กลับไปยังบ้านของตัวเองอย่างปลอดภัยหรือไม่ มาติดตามกันได้ในตัวเกมนี้กันเลยค่ะ Gladiator Simulator ในตัวเกมนี้จะได้ก้าวเข้าสู่แห่งเกม Gladiator สุดโหดที่ซึ่งการต่อสู้ในสนามประลองแต่ละครั้ง ก็คือบททดสอบในการต่อสู้หรือว่าทักษะการต่อสู้ของแต่ละคนกันเลยนะคะ รูปแบบการเล่นจะมาด้วยมุมมองบุคคลที่หนึ่งนะคะ และการเผชิญหน้าศัตรูก็จะเป็นแบบซูม เมื่อผ่านด่านไปเรื่อยๆก็จะได้ต่อสู้กับบอสสุดอลังการ แล้วก็กับดักสุดอันตราย ดูตัวอย่างเกมแล้วสนใจดาวน์โหลดไปเล่นกันดูได้นะคะ Lethal Planet เป็นเกมที่รูปแบบการเล่นคล้ายกับ Lethal Company เลย ซึ่งเราจะได้ค้นหาสิ่งของที่จำเป็น เพื่อตอบสนองความต้องการของ Lethal Company เอาชนะเหล่าสัตว์ประหลาดที่แอบซ่อนอยู่ในบัญชีเงินเดือนของบริษัท นอกจากที่ตัวเกมจะเล่นแบบออฟไลน์ได้แล้วนะคะ ยังสามารถเอาชีวิตรอดแบบร่วมมือกัน หนึ่งถึงสี่ คนกันได้ ก็สามารถชวนเพื่อนตึงเครียดไปด้วยกันนะคะ หรือว่าล่าเก็บเศษขยะกันได้เลยนะแต่ละการเล่นนะคะ แผนที่ก็จะเปลี่ยนใหม่ตลอด ไม่ว่าจะเป็นสภาพอากาศหรือว่าสัตว์ประหลาดเองนะคะ และหากเอาไปเล่นกับเพื่อนนะคะ ก็สามารถพูดเปิดไมค์กันได้ด้วยนะคะ ดาวน์โหลดเล่นกันดูเลย ต่อกับเกมหกกันเลยนะคะ A Game About Digging a Hole จะเป็นเกมแนวจำลองอาชีพนักขุด ที่ผู้เล่นจะได้รับบทเป็นผู้ที่เพิ่งซื้อบ้านหลังใหม่ พร้อมกับสวนขนาดใหญ่ ก่อนที่จะตัดสินใจหยิบอุปกรณ์การขุดหลุมมาทะลวงสู่ท้องพิภพเพื่อตามหาสมบัติต่างๆนำมาขาย และอัปเกรดไอเทมของเราเพื่อให้ขุดได้อย่างมีประสิทธิภาพ รวมไปถึงค้นคว้านะคะ ความลับเหนือจินตนาการที่ไม่อาจคาดเดาได้ โดยก็จะแบ่งเป็นช่วงของการขุด และช่วงการอัปเกรดที่เราสามารถปีนขึ้นมาเพื่อสูดลมหายใจ ใช้ตัวเครื่องมือในการพัฒนาไอเทมเราได้ เป็นเกมที่ทุกคนน่าจะคุ้นหน้าคุ้นตาจากบน พี ซี มาก่อนนะคะ ตอนนี้ก็เปิดให้เล่นในมือถือแล้ว ดาวน์โหลดเล่นกันดูค่ะ เกมเจ็ดมาแนวเกมแข่งรถกันบ้างนะคะ Open World Racing เป็นเกมขับรถที่เราจะได้ปีนขึ้นไปบนรถที่มีความจุขนาดใหญ่อลังการ ซึ่งรถแต่ละคันในตัวเกมนี้ก็จะมีสไตล์หรือว่าวิธีการขับขี่ที่แตกต่างกันออกไป ทุกคนก็สามารถเลือกรถที่ชื่นชอบนะคะ แล้วก็ขับรถแล่นไปเรื่อยๆ เพื่อเป็นการแข่งรถ หรือว่าจะสัมผัสไปกับสภาพแวดล้อมในตัวเกมกันได้นะ ตัวเกมนะคะก็สามารถปรับความละเอียดกราฟิกได้ โหมดการเล่นก็มีให้เลือกสองโหมดด้วยกัน ก็คือโหมดเล่นแบบขับชิวๆนะคะ กับโหมดสายแข่งรถ ใครชอบเกมในแข่งรถหรือว่า Racing ดาวน์โหลดตัวเกมนี้ไปเล่นแบบออฟไลน์กันได้ค่ะ Extractor จะเป็นเกมมือถือที่คล้ายกับ อาร์ อี พี โอ กันเลยนะคะ ซึ่งก็จะให้เราได้ผจญภัยภายในบ้านหลังหลังหนึ่ง เก็บพวกของมีค่านะคะ แล้วก็หลบหนีก่อนที่จะถูกจับโดยศัตรูหรือว่ากับดัก เช่นเดิมนะคะ นอกจากที่จะเล่นได้แบบออฟไลน์แล้ว ตัวเกมก็ยังสามารถเล่นออนไลน์กับเพื่อนคนอื่น หรือว่าชวนเพื่อนมาเล่นได้ถึง สิบสอง คนกันเลย ก็จะมีทั้งร่วมมือกันแล้วก็แบบแข่งขัน ทุกการเล่นจะมีความท้าทายที่ไม่เหมือนใคร พร้อมกับแผนที่ของมีค่าที่เปลี่ยนไปเรื่อยๆนั่นเองค่ะ ใครสนใจดาวน์โหลดไปติดมือถือกันไว้ได้นะคะ มาถึงกับตัวเกมที่แอดมินนำเสนอมากๆนะคะ ซึ่งก็จะเหมาะสำหรับคนที่อยากผ่อนคลายนะคะ หรืออยากจะพักสมองอะไรก็มาเล่นในตัวเกมนี้เลย กับเกม My Little Pomodoro ที่ก็จะเปลี่ยนช่วงเวลาแห่งการโฟกัสของเรา ให้กลายเป็นโลกใบใหม่ ที่เต็มไปด้วยความน่ารัก และก็ความท้าทายในสไตล์ของเราเอง วิธีการเล่นนั้นก็ง่ายๆเลยนะคะ เพียงแค่เราตั้งใจจดจ่อกับงาน หรือว่าสิ่งที่ทำตามเวลาที่กำหนดในแต่ละรอบ เมื่อเราพิชิตภารกิจโฟกัสได้สำเร็จโดยไม่วอกแวก ก็จะได้รับรางวัลเป็นไอเทมสุดน่ารัก เพื่อนำไปตกแต่งห้องน้อยๆในฝันของเรา ไม่ว่าจะเป็นเฟอร์นิเจอร์เก๋ๆ ของตกแต่งจุกจิก หรือแม้กระทั่งการปลดล็อกภาพประกอบแสนสวยงาม ยิ่งเรามีสมาธิมากเท่าไร ห้องของเราก็จะยิ่งสวยงาม และสะท้อนตัวตนของเรามากขึ้นเท่านั้นค่ะ ใครที่เบื่อกับงานนะคะ หรือว่าจดจ่อกับอะไรมากๆ เรามาเล่นตัวเกมนี้ผ่อนคลายกันได้เลยนะคะ อันดับ สิบ กับสายพิกเซลที่น่าจะชื่นชอบกับ Super Mario Adventures เป็นเกมมือถือแพลตฟอร์มพิกเซลแนวผจญภัยนะคะ ให้เราได้รวม puzzle ตกปลา แล้วก็จำลองชีวิต อย่างเช่นการตกปลา การสะสม แล้วก็การแต่งตัว ทุกอย่างนะคะจะอยู่ในโลกศิลปะแบบพิกเซลสุดน่ารัก พร้อมระบบควบคุมที่เข้าใจง่าย และก็เหมาะสำหรับมือถือค่ะ แต่ละด่านที่เราเล่นนะคะ จะมีเส้นทางลับหรือว่าเหรียญที่ซ่อนอยู่ แล้วก็พวก quest พิเศษให้ได้ค้นหากลับมาเล่นซ้ำเพื่อพิชิตภารกิจ ท้าทายเวลา แล้วก็เก็บของทุกชิ้นให้ครบ แอดว่าแนะนำทุกคนเสร็จแล้วก็จะไปเล่นตัวเกมนี้เหมือนกันนะคะ ชอบมากๆเลย ใครสนใจจิ้มไปที่ลิงก์ใต้คลิปนะคะ แล้วก็ดาวน์โหลดไปติดมือถือกันดูไว้ได้เลยนะ ช่วงนี้ก็หยุดกันยาวๆไปเลยนะคะ ก็เอาเกมในช่องของแอดมินไปเล่นติดมือถือกันดูไว้ได้เลยนะ เดี๋ยวในวันหยุดวันต่อไปนะคะ แอดมินก็จะคอยหาเกมมาแจกหรือว่าลงให้ทุกคนได้คอยดูอัปเดตกันนั่นเองค่ะ ยังไงก็ฝากกดติดตามกันไว้ด้วยนะคะ ในวันนี้ก็มาแนะนำเพียงเท่านี้นะคะ ขอบคุณทุกคนที่รับชม ขอตัวลาไปก่อน เจอกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีค่ะ